วันนี้นะคะโบก็มี Camry นะคะ ปี 2002 มานำเสนอ ใครชอบใช้ตัวนี้เนี่ยตัวผู้นำใช้ดีมากแล้วโบใช้เอง แต่ตอนนี้โบจะเปลี่ยนรถใหม่นะ ใครสนใจคันนี้ทักแชทมาได้เลยเพราะโบรีบมาก ดูความใสมันไม่ใสหรอกแต่เดี๋ยวเราเก็บสีให้นะคะ เช็คความพร้อมให้แล้วก็ เช็ครถให้ก่อนออก คันนี้คือชัวร์100%โบเนี่ยขับเอง ขับไปเมืองกาญนี่ไม่รู้จักกี่รอบนะ ไม่เคยมีปัญหาเลยขับดีมากขับทางไกลดีมาก จะบอกให้ว่า ตอนนี้นะคะว่าถ้าคุณกดไลค์กดแชร์เนี่ย เรา มีส่วนลดให้เลย10,000นะคะ แล้วก็โทรมาคุยกันนะคะคันนี้ดาว หลังจากส่วนลดแล้วดาวแค่55,000เท่านั้นนะคะ
ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ผลงานทาง YouTube ให้โบด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ